สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเยียวยาจากทางภาครัฐ และข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมไว้ด้วยนะครับ
บัตรคนจนปีนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คลังจ่อเพิ่มสิทธิ์ วงเงินใหม่ นายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยความคืบหน้าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ได้เปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ โดยกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างพิจารณาเพิ่มเติมสิทธิสวัสดิการในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งอยู่ระหว่างการของงบประมาณเพิ่มเติม เพื่อพิจารณาเพิ่มสิทธิ์อื่นๆให้ครอบคลุมความต้องการของประชาชนให้มากที่สุด และจะเตรียมประกาศผลตรวจสอบคุณสมบัติภายในเดือนมกราคมนี้ และเริ่มต้นการใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม โดยกระทรวงการคลังอยู่ระหว่าง พิจารณาเพิ่มเติมสิทธิสวัสดิการในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอยู่เดิม ให้สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจและครอบคลุมความต้องการของประชาชนมากขึ้น ทั้งนี้ในปัจจุบันประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการมีสิทธิ์ดังนี้ ทุกวันที่ 1 ของเดือนไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า 200 ถึง 300 บาทต่อเดือน วงเงินซื้อสินค้าตามมาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษ 200 บาทต่อเดือน เฉพาะเดือนมกราคม ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน เดือนมกราคมถึงมีนาคม ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขส. 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถขสมก.รถไฟฟ้า MRT BTS Airport Rail Link 500 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขตกทม.และปริมณฑล ทุกวันที่ 18 ของเดือนสามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับกฟน.และกฟผ.และกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน เงินชดเชยตามจำนวนเงินที่ชำระค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับกปน.กปภ.ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทที่ได้ชำระเงินแล้ว ส่วนที่เกินจาก 100 บาท ผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเอง ทุกวันที่ 22 ของเดือนสามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ ทั้งนี้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ดังกล่าวได้เปิดให้ลงทะเบียนไปตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน ถึง 31 ตุลาคมปี 65 ที่ผ่านมา และได้ประกาศผลการลงทะเบียน และผลการตรวจสอบความสัมพันธ์กับกรมการปกครอง เป็นขั้นตอนแรก ตามเกณฑ์บุคคลและเกณฑ์ครอบครัว ขณะนี้อยู่ระหว่างการประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th เป็นขั้นตอนต่อไป ภายในเดือนมกราคมนี้ ซึ่งหากมีผู้ที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก สามารถอุทธรณ์การตรวจสอบสิทธิ์ได้ โดยใช้ระยะเวลาตรวจสอบ 15-30 วัน และหากอุทธรณ์แล้วผ่าน จะยังคงได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการย้อนหลังด้วย รัฐบาลคำนึงถึงความเป็นอยู่ของประชาชนทุกภาคส่วน โดยมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิต ผ่านมาตรการ โครงการ ตลอดจนการให้บริการพื้นฐานต่างๆของภาครัฐ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสิ่งจำเป็นพื้นฐานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตามแนวนโยบายที่รัฐบาลต้องการแก้ไขปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างหลักประกันทางสังคมที่ครอบคลุมและเหมาะสมกับสถานการณ์ และบริบททางเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำอยู่เสมอถึงการช่วยเหลือ ดูแลประชาชนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม นายอนุชากล่าว ประวิตรสั่งเพิ่มเงินบัตรคนจนรอบใหม่ 500 ถึง 700 บาท จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกได้สั่งการให้กระทรวงการคลังไปพิจารณาหาแนวทางเพิ่มเงินอุดหนุนค่าครองชีพแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ที่จะเริ่มเดือนมีนาคมนี้โดยอยากให้เพิ่มเป็น 500 ถึง 700 บาทต่อเดือน จากปัจจุบันที่ได้รับคนละ 200 ถึง 300 บาทต่อเดือน เพื่อให้ช่วยเหลือลดรายจ่ายแก่ผู้มีรายได้น้อยในการใช้จ่าย ในค่าดำเนินค่าครองชีพในชีวิตประจำวัน โดยที่ผ่านมากระทรวงการคลังยังไม่มั่นใจว่าจะปรับเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการรอบใหม่ได้ ตามที่สั่งการมาหรือไม่ เพราะการเพิ่มวงเงินอุดหนุนจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มมหาศาล ซึ่งอาจต้องใช้งบประมาณสนับสนุนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเป็นปีละกว่าแสนล้านบาท จากปัจจุบันที่มีการใช้งบประมาณเฉลี่ยปีละ 50,000 ล้านบาท เนื่องจาก การจัดทำบัตรสวัสดิการรอบใหม่นี้ นอกจากจะมีโจทย์ให้เพิ่มวงเงินสวัสดิการต่างๆแล้ว คาดว่าจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ก็จะมีเพิ่มเช่นกัน จากปัจจุบันมี 13 ล้านคน อาจเพิ่มเป็นเกือบ 20 ล้านคน ขณะที่นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้คาดว่าจะได้รับรายชื่อผู้สมัครบัตรสวัสดิการที่ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาถึงมือภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้ จากนั้นจะมีการประกาศรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์และไม่ได้รับสิทธิ์โดยเร็วอาจจะภายในสิ้นเดือนมกราคมหรือต้นเดือนกุมภาพันธ์โดยรายชื่อใครผ่านการตรวจสอบก็จะได้รับและเริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่ 1 มีนาคมปี 66 เป็นต้นไป ส่วนคนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบหากเห็นว่าข้อมูลไม่ถูกต้องคลังก็ยังเปิดโอกาสให้มีสิทธิ์อุทธรณ์ได้ซึ่งหากอุทธรณ์แล้วผ่านก็จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังด้วยส่วนสวัสดิการที่จะมอบให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะมีการปรับแตกต่างจากเดิมแน่นอนแต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ โดยจะต้องดูความเหมาะสมของงบประมาณจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์และความจำเป็นที่จะเข้าไปช่วยเหลือซึ่งจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ นอกจากนี้ก็กำลังพิจารณาแนวทางการถ่ายโอนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐของผู้ได้รับสิทธิบัตรในปัจจุบันไปสู่การได้รับรอบใหม่เพราะบัตรเดิมจะสิ้นสุดอายุในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้และบัตรใหม่จะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่ 1 มีนาคมนี้แต่รูปแบบจะไม่มีการจัดทำเป็นบัตรสวัสดิการแต่จะให้ใช้บัตรประชาชนแทนได้เลยซึ่งจะต้องมีการนำข้อมูลของผู้ได้สิทธิ์เดิมเข้าไปยังบัตรใหม่ด้วย คนลงทะเบียนบัตรคนจนรอลุ้นกันได้เลย คลังเตรียมประกาศผล นายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าจากที่กระทรวงการคลัง ได้ประกาศผลสถานะการลงทะเบียนของการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 รอบสุดท้ายไปแล้วนั้นพบว่ายอดผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบข้อมูลและมีสถานะแสดงข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ที่ประกาศไป 3 รอบมีจำนวน 19,647,241 รายจากจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น 22,295,183 ราย โดยภายในเดือนมกราคมนี้จะมีการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติให้ทราบหลังจากที่ผ่านมากระทรวงการคลัง ได้ส่งข้อมูลไปตรวจสอบคุณสมบัติ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วทั้งนี้การลงทะเบียนตามโครงการเป็นการลงทะเบียนรายบุคคลแต่การตรวจสอบคุณสมบัติและตรวจสอบทั้งรายบุคคลและสมาชิกในครอบครัว โดยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ผ่านเว็บไซต์ สำหรับขั้นตอนแรกจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ หากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์บุคคล โดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของเกณฑ์ครอบครัว ในกรณีที่มีคู่สมรสหรือบุตร ซึ่งหากพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามเกณฑ์ครอบครัว จะถือว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ และผู้ลงทะเบียนจะไม่ได้รับสิทธิ์ ตามโครงการ ทั้งนี้มีข้อมูลจากกรมบัญชีกลางพบว่าจะโอนเงินเข้าให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนคือทุกวันที่ 1 18 และ 22 ของเดือน โดยสามารถถอนเป็นเงินสด และสะสมในเดือนถัดไปได้ ในวันที่มีเงินเข้าวันที่ 18 และ 22 ของเดือน โดยวันที่ 1 มกราคม ปี 66 ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป ผู้มีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากเดิมได้รับวงเงิน 200 บาทต่อคนต่อเดือน จะได้รับเพิ่มอีก 200 บาท รวมเป็น 400 บาทต่อคนต่อเดือน ผู้มีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากเดิมได้รับวงเงิน 300 บาทต่อคนต่อเดือน จะได้รับเพิ่มอีก 200 บาท รวมเป็น 500 บาทต่อคนต่อเดือน ค่าก๊าซหุงต้มจำนวน 100 บาท ระหว่างเดือนเมษายน ถึงมิถุนายน ปี 65 ค่ารถโดยสารบขส. 500 บาทต่อเดือน รถไฟฟ้า MRT BTS Airport Rail Link ขสมก. 500 บาทต่อเดือน วันที่ 18 มกราคม ปี 2566 สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ 1. เงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับกฟน.และกฟผ.และกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน 2. เงินชดเชยตามจำนวนเงินที่ชำระค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียน ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ที่ได้ชำระเงินแล้ว ส่วนที่เกินจาก 100 บาท ผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเอง วันที่ 22 มกราคม ปี 66 สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิ